ขอบพระคุณที่ถือสายรอนะคะ ตามข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับตรวจสอบพบเมื่อว่าวันที่ 10 ธันวาคม 2564 คุณชฎาพรได้ส่งพัสดุผิดกฎหมายไปต่างประเทศ หมายเลขทำการจากด่านศุลกากร 2162 0600 1940 ค่ะ บริษัทจัดส่งภายในจังหวัด เจ้าหน้าที่ตรวจพบเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งชนิดแอมเฟตามีนจำนวน 50 เม็ด สมุดบัญชีเงินฝากและบัตร ATM จำนวน 10 ชุดค่ะ ด่านศุลกากรจึงขอแจ้งให้ท่านทราบ ว่าทางด่านศุลกากรจังหวัดระนองได้ทำการอายัดไว้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2564 เนื่องจากด่านศุลกากรจังหวัดระนองได้ทำการแจ้งเตือนคุณไปแล้ว2 ครั้งแต่คุณไม่ได้รับสาย วันนี้มันเป็นการแจ้งเตือนครั้งสุดท้าย อันนี้ไม่ทราบว่าคุณทราบเรื่องหรือยังคะ
ไม่เห็นทราบเรื่องเลย
ตรงนี้หมายถึงว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นผู้จัดส่งและไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็จัดส่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ส่งไปไหนนี่ ส่งไปให้เพื่อนๆที่ภูเก็ต
ตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแนะนำให้คุณเนี่ยแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อน เพราะตรงนี้มันมีพวกอาชญากรหรือคนร้ายที่นำข้อมูลของคุณไปทำเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรงแบบนี้ ถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ขอแนะนำให้คุณปฏิบัติตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่นะ ประการแรกก่อนที่เขาจะยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดระนองเนี่ย ให้คุณได้แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วขอให้เขาออกเอกสารแสดงความบริสุทธิ์ให้คุณเรื่องที่คุณโดนโจรกรรมไป เพราะตรงนี้คุณไม่ได้อยู่จังหวัดระนอง แล้วก็ไม่ได้เดินทางมาจังหวัดระนองด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่นะ คุณไม่ต้องห่วงให้ทางเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ตรวจสอบให้ว่าบุคคลใดเป็นผู้แอบอ้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้คุณชฎาพรหากระดาษกับปากกาจดข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่นะ เป็นข้อมูลจากทางราชการสำคัญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะได้มีข้อมูลไว้ลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาค่ะยินดีค่ะ
เตรียมกระดาษแล้วค่ะ
ค่ะ จดนะคะ บรรทัดแรกหมายเลขทำการค่ะ
หมายเลขทำการ
จากด่านศุลกากร
จากด่านศุลกากร
ค่ะ 2162
อะไรนะคะ
2162
2162
0600
0600
1940 ค่ะ
1940
ค่ะ บรรทัดต่อมาเจ้าหน้าที่ตรวจพบ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบ
สมุดบัญชีเงินฝาก
สมุดบัญชีเงินฝาก
และบัตร ATM จำนวน 10 ชุด
และบัตร ATM จำนวน 10 ชุด
ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ วันที่โดนอายัด
วันที่โดนอายัด
21 ธันวาคม 2564
21 ธันวาคม 2564
บรรทัดต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากร
ค่ะ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากร
ดิฉันนิชาภาอ่อนทองเป็นผู้แจ้งเรื่องค่ะ
นิชาภาอ่อนทอง
ค่ะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้คุณชฎาพรไม่ต้องวางสายนะคะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องให้ใช้อำนาจของทางเจ้าหน้าที่ประสานงานไปที่สภ.เมืองระนอง แล้วคุณนำข้อมูลที่จดขอแจ้งความนะ ตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณมีไลน์ใช่ไหม เผื่อทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งข้อมูลเอกสารอะไรคุณจะได้ดูได้นะ
มีค่ะ
จะได้เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะ
มีค่ะ
ค่ะ ถือสายรอเจ้าหน้าที่สักครู่นะคะ
ค่ะ
กรุณาถือสายรอสักครู่ ทางเรากำลังโอนสายไปยัง สภ.เมืองระนองค่ะ กรุณาถือสาย
สวัสดีครับสภ.เมืองระนองครับผม
สวัสดีค่ะ
ต่อเรื่องอะไรครับผม
เห็นคุณนิชาอ่อนทอง ก็บอกว่ามีหมายมีพัสดุ ตกค้าง ผิดกฎหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับผม ทราบชื่อนามสกุลนะครับผมตรวจสอบระบบเพิ่มเติมให้ครับ
ชอช้าง ดอเด็กสระอา พอพานรอเรือนอหนู เออนอเนนไม่หันกักไม่หันอากาศ
ครับ ครับ นามสกุลครับ
เลิศชัยประเสริฐ
เลิศชัยประเสริฐนะครับ นามสกุลสวยงาม จากการตรวจสอบนะครับพบว่าด่านกรมศุลกากรจังหวัดระนองเนี่ยได้ส่งเรื่องมาที่สภ.เมืองระนองเลยนะครับว่าคุณชฎาพรเลิศชัยประเสริฐเนี่ยได้ทำการของผิดกฎหมายในประเทศนะครับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ยัดไว้วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 โดยส่งของผิดกฎหมายมีดังนี้นะครับ 1 ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 จำนวน 50 เม็ด 2 สมุดบัญชีเงินฝากและบัตร ATM 10 ชุด 3 หนังสือเดินทาง 5 เล่มครับและทางด่านกรมศุลกากรจังหวัดระนองเนี่ยจะทำการส่งสำนวนฟ้องศาลภายในวันนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ คุณชฎาพรมั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพัสดุนี้นะครับ
ไม่มี เพราะว่าส่งไว้ที่ภูเก็ต
ครับแสดงว่ามีคนแอบอ้างชื่อคุณไปนะครับคุณจะต้องลงบันทึกประจำวันผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ โดยที่คุณเนี่ย ตามกฎหมายจะต้องนำคุณเนี่ยเข้ามาแจ้งความที่สภ.พื้นที่เกิดเหตุระนองโดยตรงนะครับ คุณจะสะดวกเดินทางมาแน่นอนเลยเนาะอยู่ภูเก็ตนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะครับผมจะทำการมาตรการดำเนินความสะดวกให้ก็คือลงบันทึกประจำวันผ่านช่องทางออนไลน์โดยที่ผมจะทำการบันทึกเสียงการสนทนานะครับผ่านแอปพลิเคชันไลน์นะครับ คุณพัฒนาพรเล่นไลน์ไหม
เล่นค่ะ
เดี๋ยวผมทำการเพิ่มเพื่อนไลน์ไปนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ID ไลน์ครับ
เป็นเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
086
084นะครับ086นะครับ
เอ้ย084
ครับ
077 2317
077 ครับ คุณต้อมนะครับ
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
ผมทำการเพิ่มเพื่อนและส่งสติกเกอร์ไปทางช่องแชทแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
รบกวนนะครับคุณชฎาพรเนี่ยถือสายนะครับไม่ต้องวางนะครับเข้าไปดูในแอปพลิเคชันไลน์นะครับว่าขึ้นไหมและทำการตอบรับเพื่อนและส่งสติกเกอร์ตอบกลับมาให้ผมด้วยครับ
โอเคค่ะ
แล้วเนี่ยผมจะทำการ ก่อนจะลงบันทึกประจำวันเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนนะครับให้คุณชฎาพรเนี่ยเปิดกล้องยืนยันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ20 วินาทีนะครับเพื่อบันทึกภาพ
โอเคค่ะ
คุณสภ.เข้าไปดูหรือยังครับขึ้นไหม
เห็นแล้วค่ะ
ทำการ ต่อไปนะครับผมจะเข้าไปที่ห้องสอบสวนนะครับเพื่อใช้ข้อคอมเนี่ยในการเปิดกล้องยืนยันตัวตนคุณนะครับ
โอเคค่ะ
รอสักครู่ครับ
ไม่เห็นได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียง ขอบันทึกภาพไว้ด้วยนะ ไม่ได้ยินเสียงเลย